อานิสงส์การสวดมนต์ สิบห้า ประการ เทวดาคุ้มครองรักษา มีเสน่ห์ ผิวพรรณหน้าตาผ่องใส ผู้ที่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจจริงแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์คือผลความดีมากมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้สุขภาพดี การสวดมนต์ออกเสียงช่วยให้ปอดได้ทำงาน เมื่อปอดทำงานเลือดลมก็เดินสะดวก เมื่อเลือดลมเดินสะดวก ร่างกายก็สดชื่น กระปรี้กระเปร่า และกระฉับกระเฉง สอง คลายความเครียด ขณะสวดมนต์ จิตจดจ่ออยู่กับบทสวด สมองไม่ได้คิดในเรื่องที่ทำให้เครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย สาม เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดแต่ละบทเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อย จิตก็จะยิ่งแนบแน่นอยู่กับพระรัตนตรัย สี่ ขันติบารมีย่อมเพิ่มพูน ขณะสวดต้องใช้ความอดทน เพื่อเอาชนะความปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ตลอดถึงอารมณ์ฝ่ายต่ำทั้งหลาย มีความเกียจคร้านเป็นต้น ยิ่งสวดบ่อย ความอดทนก็จะมีมากขึ้น ห้า จิตสงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะสวดจิตจดจ่ออยู่กับบทสวด ไม่วอกแวกฟุ้งซ่านไปที่อื่น จึงทำให้จิตสงบและเกิดสมาธิมั่นคง หก บุญบารมีเพิ่มพูน ในขณะสวดมนต์ จิตใจย่อมปราศจากกิเลส มีความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นต้น จึงได้ชื่อว่าเกิดบุญบารมี บุญบารมีนี้เมื่อสั่งสมมากเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุนให้บรรลุผลตามที่เราต้องการ เจ็ด จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังจากสวดมนต์ เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลด ละ ความเห็นแก่ตัว เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบางและลดน้อยลง ทำให้จิตใจปราศจากความโกรธ และพบแต่ความสุข แปด เกิดความเป็นสิริมงคล การสวดมนต์เป็นการทำความดีไปพร้อมกัน ทั้งกาย วาจา ใจ การทำดี พูดดี คิดดี ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง เก้า เทวดารักษา ผู้ที่ประกอบกรรมดีทางกาย วาจา ใจ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และการที่เราได้แผ่เมตตาให้แก่เทวดานั้น ก็จะยิ่งเป็นที่รักของเทวดามากขึ้น สิบ ปัญญาเกิด การสวดมนต์พร้อมคำแปล ทำให้ได้รู้และเข้าใจถึงความหมายของบทสวดนั้น สิบเอ็ด ผิวพรรณผ่องใสและมีเสน่ห์ การสวดมนต์ทำให้จิตใจของผู้สวดสดชื่นเบิกบาน จิตใจที่สดชื่นเบิกบานย่อมส่งผลให้ผิวพรรณดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความรู้สึกเป็นมิตร รักใคร่เอ็นดู สิบสอง ศัตรูกลายเป็นมิตร ผู้เป็นมิตรยิ่งรักใคร่ สิบสาม ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง สิบสี่ ทำให้ดวงดี แก้ไขเคราะห์ร้าย ปัดเป่าเสนียดจันไร เพราะดวงชะตาของคนเราขึ้นอยู่กับการกระทำ ใครทำดี ดวงชะตาย่อมดี ใครทำชั่ว ดวงชะตาก็ตก การสวดมนต์เป็นการทำดีที่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ สิบห้า ครอบครัวและสังคมสงบสุข ที่พ่อบ้านแม่บ้านสวดมนต์อยู่เป็นประจำ และสอนให้บุตรหลานได้สวดมนต์ จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง และการที่จะไปสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นก็ไม่มี มีแต่จะทำให้คนรอบข้างและสังคม อยู่เป็นสุข สงบ ร่มเย็น และยังเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นอีกด้วย